เอาป้าโทษป้าของหนูเหรอมาอยู่ห้องนี้ได้ยังไง ฮะ
นี่ป้า ขันของหนูเนี่ยป้าเห็นเป็นขยะไปได้ยังไงคะ
ตายเธอก็แหกตาดูสิเนี่ยฮะ ห้องหรูๆแบบนี้มันมีขันเสลอเสลอแบบเนี้ยมันอยู่ในห้องอย่างเงี้ยมันก็เป็นขยะกันหมดแหละ
แล้วพี่นิวไปไหนอะคะ
ตาย เธอตีเสมอนายเลยเหรอฮะ นี่สงสัยจะเป็นพนักงานเพิ่งเข้ามาใหม่นะเนี่ย ที่หลังอะนะ ต้องเรียกว่าคุณนิวต้องใช้คำนำหน้าทุกครั้งเข้าใจ เรื่องเราชื่ออะไรอะ
ชื่อแพลวค่ะ
ไหนอีกทีดิ ชื่อว่าอะไรนะ
ชื่อแพลวค่ะ
ใช่ คุณแพรวภรรยาคุณนิวหรือเปล่าคะ ป้าขอโทษค่ะป้าขอโทษป้าขอโทษจริงๆป้าไม่รู้คุณแพรวป้าไม่รู้จริงๆนะคะขอโทษจริงๆป้าชื่อวันนะคะ
โอ๊ยป้า ไม่เป็นไรค่ะป้า ค่ะ
ป้าขอโทษค่ะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
อืม
อะไรไหมจ๊ะ
อร่อยจ้ะ
โอ๊ย พี่นิว ไม่ต้องซดขนาดนั้นก็ได้จ้ะ
โอ้ย ของดีแบบเนี้ย ก็ต้องซัดให้เรียบสิจ๊ะ
แล้ว เย็นนี้พี่นิวอยากกินอะไรอะจ๊ะเดี๋ยวแพลวทำให้
เย็นนี้พี่ว่าไม่ต้องทำก็ได้นะ พี่กะว่าจะชวนเราไปเจอเพื่อนพี่หน่อย
จริงเหรอจ๊ะ
จริงสิ
ฉันไม่ต้องการให้ใครรู้ทั้งนั้นว่านิว แต่งงานกับเด็กบ้านนอก
ทำไมเหรอจ๊ะ
เออ คือเย็นนี้แพลว ไม่ว่างอะจ๊ะ
ไม่ว่าง เราเนี่ยนะไม่ว่าง ไหนบอกพี่เซต้องทำอะไรบ้าง
คือแพลว ต้องทำพริกแกงอะจ๊ะแล้วก็ต้องหั่นผักแล้วก็เตรียมน้ำพริกอีกอะจ๊ะ
แพลว พี่นี่โชคดีจริงๆเลยนะที่ได้แพลวเป็นเมียเนี่ย แพลวเป็นแม่ศรีเรือนจริงๆด้วย แต่ว่าวันนี้ พี่ขอวันหนึ่งนะ แพลวเลิกเป็นแม่บ้านวันหนึ่ง แล้วก็ไปเจอเพื่อนกับพี่หน่อยนะ
จะดีอะจ๊ะ
ดีสิ ทำไมอะแพลว
คือ แพลว ไม่มีชุดใส่อะจ๊ะ
แพลว ยังแพลวอะใส่ชุดไหนก็สวยทั้งนั้นนะจ๊ะ รู้ไหม โอ้ยอย่าคิดมากสิ
ถ้าชอบดูละครเรื่องนี้นะครับ ดูออนไลน์ได้ที่แอป oneD หรือ www.oned.net แอปเดียวที่จะรวมละครซีรีส์วาไรตี้จากช่องวัน 31 ช่อง GMM25 และผู้ผลิตชั้นนำอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น GMMTV หรือ Change ดูฟรีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้ กดตรงนี้เลยครับ